สวัสดีครับผู้ใหญ่ดำรงศักดิ์ครับวันนี้วันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับเวลานี้ประมาณ 12 นาฬิกานะครับ เมื่อวานนะครับที่จังหวัดชุมพรเมื่อวานวันที่ 6 นะกุมภาพันธ์ 2569 ประมาณ 6 โมงกว่าๆถึง 1 ทุ่ม ฝนตกหนัก 1 ชั่วโมงที่จังหวัดชุมพรที่อำเภอเมืองนะครับที่บ้านผมนี่เองนะ ฝนตกหนักมากนะครับ 1 ชั่วโมง มีปรากฏการณ์เกิดขึ้นหนึ่งทุเรียนดอกร่วงดอกแตก ดอกระยะนี้นะดอกมะเขือพวงเล็กๆดอกนี่นะครับหรือว่าดอกหอมแล้วก็หางแย้ร่วงกันเป็นจำนวนมาก นะครับเพราะสาเหตุว่าน้ำไม่อิ่มน้ำไม่ถึงน้ำไม่พอ พอเจอฝนตก1 ชั่วโมงครับ ถล่มลงเลยนะครับนะทั้งดอกทั้งหางแย้และดอกมะเขือพวงเล็กๆนะมะเขือพวงกลางใหญ่มะเขือลูกหอมทั้งหมดนี้นะ ร่วงเยอะ เพราะสาเหตุนะน้ำไม่พอให้น้ำน้อย นะครับ ผมต้นตำรับที่ให้น้ำมากอยู่คนเดียวสูตรทำดอกพร้อมยอดดอกพร้อมใบอ่อนนะ ให้น้ำเยอะท่านฟังได้ทุกตั้งแต่ 2540 กว่าที่ผมพูดมาผมให้น้ำเยอะๆนะครับ อันนี้นะครับ ที่ดอกร่วงดอก แตกเมื่อวานนะครับก็เพราะให้น้ำน้อย ยังเชื่ออยู่กับ ตำราโบราณ ให้น้ำน้อยๆนะให้น้ำเราภาคใต้นะครับไม่ใช่ภาคอื่นถ้าภาคอื่นให้น้ำน้อยได้ นะภาคอื่นฝนมันไม่ตกแต่ภาคใต้ในฝนตกมันไม่มีปีคลุยตกก็เองเฉยๆนะภาคอื่นไม่ตกครับให้น้ำน้อยได้นะ เราอยากฝังหัวอยู่แต่ทำทุเรียนภาคอื่นนะครับต้องมาทำแบบภาคใต้ นะครับให้น้ำเยอะๆนะ ภาคอื่นย้ำว่ามันไม่มีฝนตกนะตั้งแต่ออกดอกมาบางทีก็ไม่เจอฝนเลยแต่ภาคใต้เราตกไม่รู้กี่ครั้งแล้วนะครับอย่างนี้นะครับที่ผ่านมานี้นะ เราต้องสร้างความเคยชินให้กับต้นไม้ให้น้ำเยอะๆกับต้นไม้นะกับต้นทุเรียนนะครับทำไมต้องให้น้ำเยอะ เพราะสูตรผมหนึ่ง น้ำต้องไปเลี้ยงดอกน้ำต้องต้นเลี้ยงน้ำต้องไปเลี้ยงใบนะ ต้องให้น้ำเยอะนะครับ ไม่ให้น้ำน้อยแต่สูตรคนอื่นก็ให้น้ำน้อยๆนะอันนี้ไม่ใช่สูตรผม บางคนบอกว่าน้ำเกินน้ำมากน้ำเกินต้องถอย นะครับที่ภาคอื่นถอยได้แต่ภาคใต้นะครับ ท่านต้องคิดดูนะ อย่าถอยนะครับถ้าถอยก็เห็นไหมครับอย่างเมื่อวานนี้ครับ1 ชั่วโมงโอ้โหนะ เสียหายเยอะนะแต่แปลงที่เขาให้น้ำเยอะๆนะไม่ร่วง ให้วันหนึ่ง400-500 ลิตรเป็นวันเนี่ยอย่างแปลงนี้นะไม่มีร่วงเลยเห็นไหมครับ ดูนะเอาดู มาดูดอกบนต้นนะเอา นะครับแล้วดูนะอันนี้ไม่ได้เก็บดอกทิ้งนะครับแล้วก็ดอกก็จะสวยเป็นปกติเห็นไหมครับนี่นะ แปลงนี้ไม่ร่วงนะ และเดี๋ยวผมจะพาไปดูแปลงที่ร่วงน่าตกใจนะครับแปลงนี้ไม่ร่วงเลยนะให้น้ำวันหนึ่ง500 ลิตร 1,000 ลิตรอันนี้อายุ8 ปีนะครับให้น้ำอย่างสม่ำเสมอทำไมถึงให้น้ำเสมอก็เพราะว่าเราสร้างความเคยชินให้กับต้นไม้นะสร้างความเคยชินให้ต้นไม้นะ พอ น้ำเราอิ่มแล้วฝนตกมาอย่างเมื่อวานนี้นะ มันก็มีผลกระทบเพราะมันอิ่มอยู่แล้วนะ มันก็ไม่กินแต่ถ้าอดน้ำน้ำไม่พอมาหลายวันนะเต็มที่ร่วงเหมือนกับสวนอื่นเลยนะครับร่วงเหมือนสวนอื่นเราต้องสร้างความเคยชินให้กับต้นไม้นะครับอย่าง สมมติว่า เรานะครับนะ ทำงานทั้งวันไม่ได้กินน้ำเลยแต่ถ้าเรามากินตอนเย็น ตอนค่ำ กินเยอะไหมน็อกน้ำได้ไหมน็อกน้ำได้แต่ถ้าเราทำงานกินน้ำไปอิ่มไปมันก็ไม่มีปัญหาสำหรับร่างกายนะครับเหมือนกันนะครับนะต้นไม้กับพืชก็เหมือนกันนะถ้าอดน้ำมาหลายหลายวัน นะครับ เลี้ยงลูกเลี้ยงดอกเลี้ยงใบน้ำไม่พอพอฝนตกตุ่มเดียว กินน้ำเยอะเขาเรียกว่าน็อกน้ำทำให้ดอกแตกดอกร่วงหางแย้ร่วงลูกร่วง มันเป็นได้ทั้งหมดเลยนะเราต้องเข้าใจพืชนะไอ้ผมก็ไม่ได้เก่งนะคนเก่งวงการทุเรียนไม่มีนะครับไม่มีคนเก่งวงการทุเรียนนี้นะครับ ถ้าคนของแล้วไม่เกิดโรคอย่างนี้แล้วครับนะหลายๆอย่างสิ่งเราควบคุมไม่ได้คือสภาพอากาศนะสภาพอากาศเราควบคุมไม่ได้จริงนะเราคุมน้ำคุมปุ๋ยคุมยาได้นะครับนะน้ำตัวนำพาปุ๋ยยาแค่ตัวเสริมคุมได้ สภาพอากาศเราคุมไม่ได้เอาไปดูแปลงที่ร่วงเยอะนะครับเราดูแปลงนี้แล้วไม่มีนะทุกต้นนะรับประกันได้แปลงนี้ให้น้ำเยอะเอาไปดูแปลงนู้นกันครับผม ทุกต้นนะครับเป็นสภาพแบบนี้นะ ไปดูต้นอื่น หมดต้นเลยครับข้างบนนะ ไม่เหลือเลย เหลือบ้างนิดหน่อย บางต้นนะครับบางต้นก็ยังเหลือพอสมควร นะครับ ดูข้างบนครับ แทบไม่เหลือเลยนะ ร่วง เกือบหมดเลยครับแต่ละกิ่งแต่ละกิ่งเนี่ยนะ คือทุเรียนที่ ให้น้ำไม่อิ่มนะครับ ให้น้ำไม่ถึง เจอฝนตกหนัก2 ชั่วโมงนะครับนี่คือปัญหานะครับ ต้องรดน้ำให้อิ่มครับไม่ว่าจะเป็นดอกหรือว่าเป็นหางแย้อะไรครับ ครับก็สรุปนะครับว่าอย่างที่ท่านเห็นว่า ดอกร่วงเป็นยังไงนะมันแสนสาหัสมากนะครับ ให้น้ำเยอะๆนะครับท่านเห็นแล้วว่าเป็นแบบไหนนะ ก็สรุปว่าให้น้ำเยอะนะอย่าให้ร่วงเป็นแบบนี้นะนี่นะที่เก็บขึ้นมานะครับร่วงเยอะนะครับนี่คือการขาดน้ำให้น้ำเคยชินสร้างความเคยชินให้กับต้นพืชนะครับสวัสดีครับ